นั่งทานข้าวอยู่แถวตลาดบางบอน ได้ยินเสียงดังโครม นั่นแน่มอเตอร์ไซค์ชนท้ายกระบะปิกอัพสีขาว ก็มีพลเมืองดีเขามาช่วยเข็นรถเข้าข้างทาง ผู้หญิงที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่เสื้อสีดำใส่กางเกงขายาวลายสก๊อต ก็เลยบอกให้นั่งก่อน รอรถมูลนิธิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คงจะมา อุบัติเหตุนี้เกิดถนนเอกชัยซอย 83/6 รถปิกอัพออกมาจากปากซอยเอกชัย 83/6 จักรยานยนต์ชนท้าย ประมาณ 3-4 นาที มูลนิธิจิตอาสาเขาก็มาถึง ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ไม่มีทรัพย์สินเสียหาย ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไป ขอให้โชคดีแบบนี้ทุกรายนะครับ